จับมือ จับมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยลูก
ใครไปเลยไป อย่ามาหวงที่
จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ โอ้ จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ นี่อะไรนี่
เห็บหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ
ตัวไหนล่ะ
ไอ้อะไรวะเขาเรียก เนี่ย ไอ้หลังอานนั้น
อ๋อ ของยาดุนนั่นเหรอ
ไอ้วุ้นเส้นน่ะ วุ้นเส้น ตะไคร้เป็นอะไร อิจฉาเขาเหรอ ฮะ ไม่ต้องมาอ้อล้อตะไคร้ ไป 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 ไปอยู่ที่อื่นไป เขาจะเล่นกับลูกคนใหม่เขาไป ไม่เอา ไป ไปนู่น ไปเลย เนาะ เนาะลูกบ่าวเนาะ โอ้ย เห็บอีกแล้วลูก เห็บมีแล้ว เริ่มมีแล้ว มันจะบินนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอามา เอามา เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง สาม โอ้ย นอนลูกนอน เออ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ผมขอนอนก่อนนะครับ ผมขอนอนก่อนนะครับ ฝันดีนะ FC ทุกท่าน บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
ลูกน้องแต่ละคนเป็นบ้าหมด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะครับ
นี่ นอนลูกนอน ฝันดี หลับฝันดีจ้า เอ้ย หลับลูก
นอน นอน นอน
นอนไม่กวนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ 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 เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปลอกคอก็ใหญ่เกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ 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 ลูก
นู่น ตัวอิจฉาอยู่นู่น <laughs> ตัวอิจฉา
สวัสดีครับ เร็ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ เก่งมากลูก เก่งมาก อ่ะ นอน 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 เอ๋เอ๋ เร็ว นอนเร็ว เอ๊ะ ตะไคร้ ไม่เลี้ยงแล้วนะ ตะไคร้ไปปล่อยไว้วัดแล้วนะ เลี้ยงหมาใหม่ดีกว่า มันเห่าไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย นอนลูกนอน